ฟางเส้นสุดท้ายอโมริมแจ้งการ์นาโชไมนูหาทีมใหม่ อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปังคุยลูกหนังกับแขมแจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ เรียกได้ว่าเป็นกระแสข่าวใหญ่เลยทีเดียวสำหรับรายงานที่ระบุว่ารูเบนอโมริมได้แจ้งไปยัง2นักเตะดาวรุ่งอย่างอเลฮันโด การ์นาโชและคอบบี้ไมนู ให้หาต้นสังกัดใหม่ในฤดูกาลหน้าหลังจากที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมระยะยาวของกุนซือโปรตุเกส โดยหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจบอันดับที่ 16 ในพรีเมียร์ลีกและแพ้ในนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ 1-0 ส่งผลให้สถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดำดิ่งเข้าขั้นวิกฤตและต้องการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ทั้งในด้านการบริหารทีมและการเงิน รวมทั้งการตัดสินใจปล่อยนักเตะดาวรุ่งอย่างการ์นาโชและไมนูออกจากทีมเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของแผนการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลหน้า โดยจากรายงานของเดอะเทเลกราฟระบุว่ารูเบนอโมริมได้แจ้งกับนักเตะว่าเขาจะยังคงดำรงตำแหน่งผู้จัดการทีมต่อไปในฤดูกาลหน้า และได้แจ้งกับอเลฮันโด การ์นาโชและคอบบี้ไมนูว่าพวกเขาไม่อยู่ในแผนการทำทีมและควรมองหาสโมสรใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับการ์นาโชแสดงความไม่พอใจหลังจากถูกดรอปเป็นตัวสำรองในนัดชิงยูโรปาลีกและมีท่าทีไม่พอใจต่อการตัดสินใจของอโมริมซึ่งส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคนตึงเครียดอย่างมาก ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมีสโมสรอย่างเชลซีและนาโปลีเคยแสดงความสนใจในการคว้าตัวการ์นาโช ในช่วงตลาดซื้อขายที่ผ่านมา แต่การเจรจาไม่ประสบผลสำเร็จนะครับเนื่องจากค่าตัวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งไว้สูงถึง70ล้านยูโรอย่างไรก็ตามครับค่าตัวนี้อาจลดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ ในขณะที่กรณีของไมนูนะครับแม้จะเป็นนักเตะที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของสโมสรแต่ต้องถูกปล่อยออกจากทีมเช่นกันเนื่องจากสโมสรต้องการปรับสมดุลทางการเงินและการขายนักเตะที่มาจากอะคาเดมี่จะช่วยให้สโมสรได้รับรายได้เต็มจำนวนภายใต้กฎการเงินของพรีเมียร์ลีก สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังเผชิญกับปัญหาทางการเงินอย่างหนักหลังจากพลาดโอกาสในการแข่งขันฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้า แถมยังมีแผนที่จะสร้างสนามใหม่ที่มีความจุ 100,000 ที่นั่ง ซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงถึง 2,000 ล้านยูโรในอนาคตอันใกล้ด้วย อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังในช่องคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันนะครับ ฝากกดหัวใจและกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้นะครับพี่แขมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ